เชิญคุณครูค่ะ นั่งคุยกันสักเพลินเลยนะคะ มาเลยเข้ามาเลยลูกมาได้แนะนำตัวมา ขอให้ได้มา
สองคนหรือ
มา
กี่คน
ขออีกหนึ่งคนให้ได้ครบสี่ลูก มา
ครบสี่
เต่าไหวไหม
ครบสี่
ครบสี่ไหมเนี่ย
เอาครบสี่
สี่ตัวบาทอะ ตายแล้วครูป้อม
ค่ะขอโทษค่ะคอยนานนิดนึง
ครูป้อมเนี่ยธรรมดาเนี่ยโอเคลูก ถ้าคอยนานเนี่ย ไม่เป็นไรเพราะได้ช้อปปิ้ง ถอยไป
แต่โควิด
โควิดหนูต้องอย่างนี้สิหนูเรียงกันอย่างนี้
อย่าใกล้กัน
นั่ง
ตกป้อมไหม
ตกไหม
ตกไหม เรียงอย่างนี้ เราเข้ามาในโรงเรียนนาฏศิลป์เดี๋ยวแม่จะยืนนี้นะ
ค่ะ
ตะแคงมาหาก่อนตะแคงตัวมาหาก่อน
เพื่อกราบกันนะคะ
กราบ
เพื่อทำยังไงลูก
ค่ะ หนูเป็นหัวหน้านะคะ
ค่ะค่ะ
เพื่อทำไงเรายังไม่เรียนรำเพราะเรายังไม่รู้จักรำ
ค่ะยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จักรำเต่าห้ามไม่ให้เอามือลงไปอยู่ที่เท้า ห้ามเด็ดขาดอย่าเกรงเกรงแล้วเดี๋ยวตะคริวกิน
ไม่เก่ง
นะท่านั่งไง เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกพับลูก พับเหมือนพับเป็ดอะอ้าว
ทั้งหมด
สวัสดีลูก
กราบ
เงยหน้าลูกอย่ากราบลงมาเต็มที่นะลูกนะ แม่ก็จะถามลูกว่าตอนที่ลูกเข้ามาในนาฏศิลป์นะลูกเริ่มต้นยังไง อยากให้ลูกรู้ว่าจะเหมือนอย่างสมัยแม่ไหมเริ่มต้นไงคุณครูให้ทำยังไงบ้าง พอจำความได้ไหมม .1 อะ
จำได้ค่ะจำได้ค่ะ
หรือเข้าม.4
ม.1ค่ะ
เห็นเงียบกันเลยลูกหมายความว่าไงเข้าม.4 หรือเปล่าจ๊ะ
ม.1ค่ะ
เธอจะกลัวอะไรจ๊ะ
เข้าม.4ค่ะ
เข้าม.4 ไหมต้องมีคนเข้าม.4 ไหนเข้าม.1 ให้ทำยังไงเริ่มต้นเนี่ย
คนนี้ยังไม่ได้ตอบ
ไม่ฟังอยู่ตั้งนานไม่ยอมตอบ ป้อมเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ต่อ เข้ามาป.4ค่ะแม่
ป.4
ค่ะ
เข้ามาป.4 แน่เหรอโรงเรียนนี่รับม.1
แม่
นะ
ป.5 จบป.4 เข้าม .5 ค่ะ
อ๋อนั้นเขาเรียนไม่เหมือนแม่นะคะ
อ่า
แม่เป็นเด็กรุ่นที่เรียนป.1 ถึงป.4 ไม่มี 5 6 ไม่มีป.1 ถึงป.4 มาสอบเข้านาฏศิลป์ม.1 ม.1 อ๋อสมัยก่อนไม่มีป.5 ป.6 นะคะคุณเธอต้องทำสถิติใหม่ฉันเรียนโรงเรียนบำรุงป.1 ป.2 ป.3 ป.4 พอป
แค่นั้น
.4 เสร็จปั๊บฉันม.1 มาเข้าโรงเรียนนาฏศิลป์แต่ไปอยู่สตรีจุลนาถก่อนม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 กลาง1กลาง2กลาง3สูง1สูง2เรียนใช้เวลาเรียนทั้งหมด11 ปี
หนูก็11 ปีค่ะแม่
11 ปี แต่ฉันไม่รู้ว่านับกันยังไงแต่ฉันเรียนเนี่ยม.1 นะเรียนก็ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 เรียนโรงเรียนบำรุงได้เรียนฟรีเนื่องจากว่า มีพี่สาว2 คนน้องอีกคนหนึ่ง ได้เรียนฟรีเขายกให้ฟรีหนึ่ง นั่นนี้เป็นความทรงจำแล้วเขียนเอาไว้เลย ว่าเราได้เรียนเพราะว่าเราเป็นนักเรียนที่เรียนฟรีเราถึงได้เรียน แต่นี้ตอนเข้ามาเนี่ยเป็นไงลูกตอนเข้ามาคุณครูให้ทำอะไร ครูให้ทำอะไร
ก็สอบ
ก็สอนในเรื่องของการนั่ง
สอบสอบเหมือนกันค่ะแม่ขาก็ให้กลางมือ
สอบ อ้าวไหนเหรอไม่ใช่ตอน
กาง
เข้า
ฝึก
แขน
มาเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ลูกฝึก
อ๋อเข้ามาฝึก
ก็
ฝึกยังไงเริ่มต้นยังไง
ก็บอกว่าให้นั่งให้นั่ง
ให้นั่งนานนั่งแบบไหน
ให้นั่งพับเพียบ
นั่งพระเพียบแบบนี้ใช่ไหมลูก
ดันหลังค่ะดันไม่ไหวอะแม่
นั่งพระเพียบยังไง
นี่ค่ะ นั่งอย่างเงี้ยค่ะ
นั่ง
นั่ง
ดันหล
แบบนี้ค่ะ
อย่างนี้สบายสบายลูกนั่งสบาย
ัง
ค่ะนั่งด้านหลังค่ะ
สบาย พอพระเพียบ
อ่าค่ะ
มือวางที่
เสร็จแล้วให้ทำยังไงลูก
เวลาไหว้
ทำไง
ทำความเคารพคุณครูค่ะ
ทำแล้วเมื่อกี้นี้
แล้วก็
อ่า
ต่อไปจากพระเพียบแล้วครู
นั่ง
ก็
ให้ทำยังไงต่อ
ให้ฝึกเบื้องต้น
ฝึกเบื้องต้นฝึกยังไง
ดัดมือ
โอ้โหดัดมือ ดัด
ให้
ดัด
มือเขา
เอา
มือสิ
ต้อง
มือวางไว้ที่หัวเข่าค่ะ
ไม่ใช่เธอไม่เหมือนพี่
พี่
พี่
นี่
ทำ
ต้องนั่งอย่างนี้
ลืมแล้วคุณนายขาเขาต้องทำ
อืม อ่า
ต้องนั่งอย่างนี้
เธอเข้าทีหลังพี่พี่เข้าก่อนเลยต้องเป็นแบบนี้
เดียว โอเคโอเค
ลูก
เออ
เขาอาจจะอยู่
เออเออน้องเขามาจาก
ค่ะ
มาจาก
อาจจะเรียนค่ะ
หนูหนูอยู่วังหน้าค่ะแม่ค่ะ
ค่ะคุณพี่เขาเรียนวังหน้าค่ะ
โอ้ยขาพาดไม่ถึง
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ทางด้านเมืองนอกของหนูอะ
ค่ะ
หนูเรียนเริ่มต้นยังไง
อันนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้น อันนี้ค่ะ ขึ้นไป
ฉันก็ดีนะเพิ่ง
สาม
อุ้ยเธอไม่ได้อยู่ในวังไงเธอเลย
รู้นะ
อันนี้เมืองนอกค่ะ
รู้งี้
อันนี้เมืองนอก
ค่ะ
ค่ะ
นี่ลูกเราจะมาสาธิตหรือทะเลาะกันเนี่ย ฮะ
ไม่เหมือนกันไงแม่
ไม่เหมือนไงคะแม่ความต่าง
เอาละนะลูก
แต่ละ
หนู
ของการฝึก
รุ่นไม่เหมือน
อย่าลืมนะ
ท่าเบื้องต้น
กัน
หนูอย่าลืมนะ
สมมติค่ะแม่
ถ้าคนเราเนี่ยนะลูก อ่านฟังนะ
ค่ะ
อ่านนั่งงี้ครูให้นั่งงี้
ค่ะให้
มานั่งงี้
ค่ะ
นั่งงี้ นั่งงี้
ค่ะ
ประโยชน์ในร่างกายไม่มี
ค่ะ
หนูเข้าใจไหม
ค่ะ
แต่ถ้าทำอย่างป้อมเนี่ยเอาทับป้อมทำ
อ่ะหนูเห็นไหมหนูได้ประโยชน์เนี่ยหนูดันหลังขึ้น
แม่ได้
เห็นไหม
ทันที
เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
งั้นให้พี่ป้อมทำคนเดียว
ค่ะ
เนี่ยมันมาจากฤาษีดัดตนไงเนี่ยดูสิ
อ๋อค่ะ
เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกมือทำไงจ๊ะ
จับสิคะแม่คะ
เห็นไหมเนี่ย
อ่ะโอ้หนูเลยแขน
ค่ะ
ไม่งั้นเขาจะไปดาราสาเหรอเอา
อ่อนนิ้วอ่อนเนี่ย
ค่ะหนูก็ทำค่ะ
หนูทำ
คุณแม่ หนูก็ทำค่ะ
เปล่าฉันรู้แล้วล่ะวันที่เขาไม่ทำอ่ะเพราะมือเท้าเขาสั้นไง เขาก็ไม่อยากจะอวด
หนูก็อวดพี่
อ่ะ ลองที่จะลองทำหันหน้าลูกแม่อยากให้ดูหันหน้า
เอาหนูข้างนี้นะ หนูเอาข้างนี้
ตรงไหนคะ
เอาข้างซ้ายใช่ไหมเอาซ้ายก่อน
ข้างเดียวกันนะคะข้าง
ข้างซ้ายหนูถนัด
เอาซ้าย
เดียวกัน ทำเหมือนกัน
นี่ค่ะ
ทำเหมือนกัน
ค่ะ เมืองนอกเมืองหน้าก็ทำเหมือนกัน
นับไหมหรือร้องคะแม่
อุ้ยตายนี่ เรายังไม่ร้อง
ยังไม่ร้องนะคะนี่เราเริ่มต้น
ยังค่ะยัง เรา
เด็กคนนี้เขามาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
เมืองนอก
เขา
อ่างทอง
ค่ะเมืองนอก
มาจากลพบุรีค่ะแม่ลิงเยอะ
ไม่ใช่อ่างทองใช่ไหมครั้งแรกอะลพบุรี
ครั้งแรกม.1 เรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง
โอ้เห็นไหมล่ะ
อ๋อ ของหนูอยู่ในวังหน้าค่ะแม่
ไม่รู้ อ่ะ
โอ้โหย้ำค่ะ
เห็นไหมหนูสังเกตอย่างหนึ่งนะครูเต่าจะกรีดนิ้ว เห็นไหมแต่ครูป้อมจะดัดเลย
มาจากวังหน้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
สักครู่ วางหน้าวางหลังฉันไม่รู้ครูคนเดียวกันเปล่า
ไม่ใช่ค่ะพี่ป้อมกับพี่เต่าค่ะ
เดี๋ยวเธอ นี่เขาม
อ่ะ
.1
ม.1
นี่เขาเริ่ม
ม.1
ม.2
ป.5 ค่ะ
แล้วตกลง
รำคาญแม่คนนี้จังเลย ยังจะหมุนป.5 ป.5 ฉันบอกให้ม.1 ก็ม.1 สิ
แม่ขาเร็วหน่อย
พูดไม่รู้เรื่อง
แม่ไม่
อ่ะ
เริ่มเมื่อย
อันนี้ขั้นที่หนึ่งต้องจับแบบนี้
ขั้นที่หนึ่งจับแบบนี้จับกี่ข้าง
สองข้างค่ะ
สองข้าง
อ้าวเปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง
แม่ สองข้าง
และตอนนี้เวลาหนูสอนเด็กหนูนับอะไร
แม่พยายามไป นับ1 ถึง 50
อุ้ยเก่งจังเลยฉันไม่เคยนับอะ
แต่นับเป็นชุดค่ะ
แต่ตอนนี้เหลือ10 พอนะคะแม่ค่ะ
นับอีกครั้งนะคะแม่หนึ่งสองหนึ่งเพราะถ้า
แต่ ว่านับเป็นชุดนะคะ
อะไรนะ
ให้นับหนึ่ง
ใช่ใช่
นับเป็นชุดค่ะหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองอย่างเงี้ยจะ
จะเร็วมากเป็น
เดี๋ยว
เร็ว
จรวดค่ะ
ฟังก่อนอะไรนะ
นับเป็นชุดค่ะแม่
เหรอ
หนึ่งสอง
ค่ะหนึ่งสอง
แต่ตอนนี้มันจะนับไม่ได้เพราะตรงนี้มันหย่อนแล้ว
หนึ่ง หนึ่งสองสอง
มันหย่อนแล้ว
สมมุติ10แล้วค่ะแม่
ยัง
เปล่ายัง
มาเถียงฉันอ่ะ อะไรนะนับอะไรฉันงงมากเลยอ่ะ
หนึ่งสอง
นับเป็นชุดค่ะ
ชุดค่ะหนึ่ง
นับ
หนึ่งอ๋อไม่ไหวอะค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามอ๋อห้า
นับแค่ 3 เท่านั้นอ่ะ
เลยคะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้วค่ะ
หนึ่ง นับ
ครบแล้ว ไม่ป้อมเขาไม่นับไง
เขาวังหน้าค่ะ
เขาว่า
<laughs> นี่
ค่ะ
ไม่มีวังไหนอะวังเหมือนกัน
ช่วยช่วยมันช่วย
แล้วต่อไปลูกต่อไปทำไง
ค่ะ ท่านี้ไหม ท่านี้มีไหมคุณอ่ะ
ได้ เหมือนกันค่ะ
มีค่ะ
มีค่ะวังหน้าเหมือนกัน
ทำเลยต่อทำเลย
เนี่ยให้เขาทำค่ะ
นี่นะเดี๋ยวจะบอกอะไรให้อย่างนะคะ คนเรานี่แปลกนะ แต่แม่ไม่เคยขี้เกียจแบบครูสองคนเลยนะ
ไม่ใช่ขี้เกียจค่ะ
แม่จะบอกให้
คือถ้าหนูทำ
ร่างกายถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยอีกหน่อยเวลาสอนเด็กเนี่ยจะลำบาก เพราะถ้าเกิดไปเจอประเภทที่เขาเกิดเปลี่ยนความหมายของรายการทั้งหมดที่คุณขอมาคุณต้องแสดงด้วยฉันพูดในที่ประชุมเสมอว่าคนที่จะได้ซีต่างๆเนี่ยควรจะให้ลุกขึ้นไปรำด้วยว่าจริงอย่างที่โม้หรือเปล่า
นี่จ้ะ
อีกหน่อยเธออาจจะโดนนี้ก็ได้ ไหนลองทำสิ
ผ่านยังคะ
มันยังไม่ผ่านแล้วนี่ทำอะไรตั้งอย่างนี้ ตั้งไว้หนีบไว้หนีบขาไว้
ไอ้ท่านี้มันจะช่วยอะไรคะแม่
อ้าว
แขนอ่อน
แขนไงไม่ใช่แขนอ่อนหนูอย่าลืมไม่ใช่
แล้วคะ ตอนนี้หนูติดแล้วค่ะหนูติดแล้ว
ช่วยอะไร ป้อมไม่ใช่ป้อมต้องทำงี้
อ่ะ ทำไงคะ
เอาขาลงก่อน
เอาขาลง
เอาขาลงก่อน
ลงแล้วขึ้นไม่ได้
ไม่ใช่เธอไม่ต้องนั่นเลยเธอนั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ นั่งอย่างนี้
แล้วเธอก็ยื่นเท้าไปเนี่ยยื่นเท้าไป
ยื่นเท้าไป
ยื่นเท้าไปแล้วเธอดึงมือไป แล้วก็ดึงอันนี้ออกขึ้นไปนั่นแหละนั่นแหละนี่ไง นี่ไง
ฤาษีดัดตน
แล้วขายังไงอะคะขา
นี่ไงแล้วก็เราเอาขาหดเข้ามาสิ
หนีบเข้ามาค่ะ
หดลงมา แล้วไม่ต้องหนีบเหรอคะ
ไม่ใช่นี่
ฮะ
ไม่ใช่นี่ไง
อะไร
นี่ไง
แล้วก็หนีบ
นี่ไงเหน็บมาอย่างเงี้ยแล้วมือเนี่ยอยู่ระยะนี้เนี่ยดำจะได้พอดีนี่หนึ่งนี่จะนับนี่1 2 3 4 5ปั๊บ
อืม
เนี่ยจะได้ทันทีเลยแล้วก็จะไม่รู้สึกตัวนี่เราเนี่ยต่อต้าน ไม่ไหวละชีวิตไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่อย่าต่อต้านต้องไปสบายๆวันนี้เราจะมาบริหาร
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ให้รอดพ้นจากโควิดเอาละว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ หุบไปเห็นไหมเธอก็จะมีความสุขที่เธอไม่ไหวไม่ไหวแต่เห็นแต่งตัวสวยๆถูกไหม
ค่ะ
ยิ่งคุณครูมาจากลพบุรีครูต้องไหวเพราะครูรำทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ
และท่าต่อไปลูก ท่าต่อไป
อันนี้
หัดอะไร
ดัดมือดัดแขนแล้ว
ดัดแขนดัดขาแล้ว
ต่อไปก็คือดัดลำตัว
ดัดหลัง
ลำตัวดัดยังไง
เขาดัดไม่เหมือนเราอ่ะพี่เราวางหน้า
วังหน้าทำสิคะ
เอาพี่ทำสิพี่
นี่ ทำสิ
โอ้พี่ทำไมไม่ทำล่ะคะวางเดียวกัน
ไอ้ที่ฉันเอาคนมานี่น่ากลัวจะไม่ไหวซะแล้วมั้ง
ยังโอ้เดี๋ยวก่อนนะคะแม่
พี่ทำยังไงคะ
ฉีกขาก่อน
ต้องทำอย่างนี้ลูกหนูตั้งสติ
อันฉีก ค่ะ
จะ
หนูคุกเข่าไม่ต้องจับชง
ดู
ไม่ต้องจับ
จับ หนูทำอย่างนี้
พี่ทำ
หนูฉีกแล้ว
ตั้งสติ ฉีกขาไปทางนี้ฉีกขาไปฉีกขาไป เอาตัวนะหันไปทางนี้นั่นล่ะแล้วก็ฉีกขาไป
แล้วก็ กระดก
ทำมือเขา
นั่นล่ะกระดก
ค่ะ
ทำมือบังหน้า
แม่ วางหน้าเธอทำตาม
แล้ว
นี่สองคนใช่ว่าออกไปสักคนดีกว่าเมื่อวางหน้าวางหลังเนี่ย ไปอีกข้างหนึ่ง
อีกข้าง
อันนี้กระดกเปรี้ยว
อีกกระโดดอีกข้างหนึ่ง
กระโดดอีกข้างหนึ่ง เอายังคะแม่
เอาละ
เอาหรือยังคะ
เอาละ
เอาว่า
ป้อมเนี่ย
ขา
ครูป้อมเนี่ยต้องแก้ไขตัวเอง
ค่ะ
เพราะเวลาหนูกระดกเนี่ย หนูเอาขาอยู่ข้างหลัง ทำให้เกลียวหลังมันเสียถ้าหนูทำอย่างนี้แล้วนี่ เนี่ยข้างอย่างเงี้ยแค่นี้เท่านั้นน่ะนี่หนูพยายามนะมันก็จะไปขืนตัวเองมันจะทำให้เกลียวของตัวเองเนี่ยเสียไปเลย
ก็ต้องแบบนี้เหรอคะ
นี่ไง
แค่นี้ใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยแค่นี้เท่านั้นน่ะป้อม
อ๋อค่ะ
เห็นไหมล่ะ ไหนครูเต่าล่ะคะ ยังไม่เห็นครูเต่าเลย เห็นไหมเนี่ยลูก ครูนาฏศิลป์เนี่ย ต้องพยายามกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมให้ได้ อ่ะพอแล้วลูกเพราะทรงเราจะสวย และเราจะมีความรู้สึกเราจะทำอะไรในชีวิตที่มันคล่องที่แม่เริ่มตั้งไข่ให้รู้ไงความยากลำบากเนี่ยเขาเริ่มบ่นละเขาอายุเท่าไหร่กันอย่างน้อยเนี่ย40อ่ะ40เนี่ยคนนี้มาจากต่างจังหวัด30เอ๊ะใส่หัวนี่หมายถึงเท่าไหร่นะคะ
57แล้วค่ะแม่จ๋า
57แล้วแม่ค่ะอีก 3ปีเกษียณแล้ว
53 แล้วค่ะแม่
แม่ฉันอยากจะบอกว่าฉัน81แล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้โหหนูยอมแพ้แม่
เฮ้
ค่ะ
ค่ะ
เธอยอมแพ้ได้ยังไงเธอจะเป็นครูอาจารย์อยู่ยอมแพ้ไม่ได้
อืม
นาฏศิลป์เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเอาต่อไปทำไง
ทำไงคะ
ทำไง
ดัดลำตัวแล้วคราวนี้ก็ยืน
ยังก้าวก่อนก้าวหน้าก่อน
ก้าวหน้า
ตั้งเข่าไปตั้งเข่าไปสิก้าวไป
เอ๊ะลำ ข้าวแล้วไงคะกระดกเหรอคะ
ไม่ต้องกระโดดจะกระโดดออกมา
ไม่ต้องกระดกทรงตัวใช่ไหมคะ
ทรงตัวไว้ ทรงตัวไว้
ท่านี้เราไม่เคยมีเนาะ
ย้อนอก ย้อนอกย้อนอก
ย้อนอก
ย้อนอกตากเอาขาไปหน่อยนึง จะได้ไม่นั่น อย่ายกไหล่อย่ายกไหล่ หลังตึง ห้ามใส่เสื้ออย่างนี้มาจะดูว่ายกไหล่ตลอด สวยไป อ้าว คุกเข่าเอาขาลง
คุกเข่า
คุกเข่าตั้งอีกขาดึงขึ้น
ตั้งอีกขาหนึ่งขึ้น
แอนอกทำไมป้อมยอน
อ๋อกลัวมันห้อย
เรื่องแยะ
วางหน้า
ตั้งไว้อยู่ที่ไหน เท้าเอวยังไง ดันเอาไว้เท้าเอวไง1 2 3 4แล้วลุกขึ้นยืนนะ1 2 3ยืน4ยืนช้าๆ5 6เห็นปะหยุดป้อม ป้อมนั่ง นั่ง
หนังค่ะ
นะ หยุดเดี๋ยวก่อนป้อมอยู่งี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมป้อมจะลุกขึ้น ป้อมจะเอาตัวเองอยู่งี้ป้อมต้องน้ำหนักข้างหน้าขึ้น ขึ้นเลยปึ๊ดขึ้นเลยปึ๊ดขึ้นนี่ไงยันเอาไว้สิเพราะป้อมถีบเท้าไปข้างหลังอะพอถีบเท้าไปข้างหลังนี่มันยาว
อ๋อค่ะ ต้องฟันนิดนึง
เธอก้าวขนาดนี้ เนี่ยเห็นไหมป้อมถีบไป ดูสิเอาใหม่สิลูกตั้งใหม่ เนี่ยเต่าเขาคืบไปแค่นี้หนูถีบเท้าหลังยาวนี่วิธีแก้นะคะ
วิธีแก้ก็คือ
อ้าวเดี๋ยวก่อนให้สองคน
อ่า
นั่นน่ะเบาไหม
เบาค่ะ
เบาเพราะเมื่อกี้นี้หนูเป็นแบบ
ขายาวไปนิดนึง
คำโบราณมีนะ
ค่ะ
คนที่เอาเท้าถีบไปข้างหลังเนี่ย และเสร็จแล้วจะกระซิบบอกผู้ใหญ่พูดว่ายังไง เนี่ยแล้วขึ้นอย่างเงี้ยหน้ามันคว่ำหัวเข่าเสียแต่ถ้าเราก้าวขนาดนี้แล้วเรายันตัวขึ้นเนี่ยมันจะนิ่ม ลากเท้าหลังไป
ลากเขา
ข้างหน้า ตอนนี้เราจะเรียกอันนี้คือประ ผสมเท้าก่อน
ผสมเท้า
เหลื่อมไว้เหลื่อมไว้ เหลื่อมไว้อย่าชิดกันมากลูกหนูอยู่ขนาดไหน เหลื่อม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 ลงไม่น้อย อย่าชิดทางอย่าชิดมาก เห็นไหมนี่เขาจะได้ฉากพอดีเห็นไหม เปิดไป ยืดตัวให้สง่า วางเท้าไว้เลยอย่าไปเปิดเกรงว่าวางเท้าไว้เลย แม่จะนับแค่1 2 3 4แล้วประนะ ยังไม่ร้อง1ย่อลง1 2 3และ4ประ ประแล้วอย่าชักชักแล้วจะยืนไม่ได้เอาใหม่ ไม่ใช่1 2 3 4แล้วอย่างนี้ไม่ได้เอาใหม่นะเลื่อนเท้ามา1 2 3 4 5 6 7 8เอาต้องระวังไม่งั้นไปไขว่ห้าง ชักขามา
ไม่ค่ะ
ชักขามาหน่อยอ่ะ ยืดขึ้นยืดยุบวาง เต่าเริ่มยาวแล้วนะต้องเตือนสติตัวเอง เท้าไขว้มากไป เปิดส้นหลัง ลากเท้าหลังมา ลากเท้าหลังมา1 2 3 4แล้วประ ยืดขึ้น1 2 3 4กระทบ5 6 7ลง8ลง เมื่อกี้ป้อมทำสวย ป้อมเริ่มเป๋เท้าหัวเข่าจะแยก
หนู
ก้าวไป
กลัวหลุดกล้อง
ไม่หลุดสิคะ
เอาไม่หลุดเลยค่ะ
ไม่หลุดนะ
ค่ะ
ทีนี้จะอย่าถอยสิลูกเดี๋ยวแม่ปรับได้ อย่ากังวล เอาใหม่ปรับใหม่ ปรับใหม่
เอาเท้าไหนคะ
เอาเท้าเมื่อกี้เนี่ยหนูอย่ากังวลมันมีวิธีแก้
เอาเท้าเมื่อกี้ จ้ะ
ถ้าหนูกังวลเดินถอยหน้าถอยหลังเนี่ยมันไม่ใช่ละคร1 2 3 4ประ5เนี่ยชักทันทีเลย5 6 7และ8ลง ก้าวหน้าแล้วใช่ไหม ก้าวหน้าแล้ว วางหลังยุบหนึ่ง ฉายท่าไป ลงยืดกระทบวางหลัง เห็นไหมเดี๋ยวจะถ้าไปใช้ในเพลงช้านี่ไงลงมาอย่างไม่ต้องให้เขาไล่เลยเพราะลบกล้องแล้วเห็นไหม นิ่ง เท้าอยู่เฉยๆไม่ต้องไขว้ซ้ายไขว้ขวา ไม่ต้องไขว้ไปไขว้มาลูกดูนะหนูยืนเฉยๆหนูยืนเฉยๆแล้วหนูดูนะ หนูดูนะ ฉายนี่ปั๊บแม่ไม่ได้ไขว้อย่างนี้เลยไม่ต้อง ฉายนี่ปั๊บลง ตามอัตโนมัติของร่างเรา นี่ไงลงเห็นไหมฉาย ลง ฉายลงยืดขึ้นแล้วก็ประ นี่เขาเรียกว่าประนะ ยืดขึ้นทีนี้เราจะก้าวไขว้ละ ลง ข้างหลังย่อนิดนึงลูก ย่อนิดนึง ทีนี้เราจะเดินหน้านะลูก ประเท้าหน้า ยืดขึ้นประเท้าหน้า ประเท้าหน้านั่นแหละประ ก้าว ลากเท้าหลังมาแตะ วิธีที่จะคล่องเท้า แตะซ้ำก้าว แตะ หน้า แตะ ซ้ำขยับ แตะ ทีนี้ฉายเท้าวางหลัง ไป ฉายวางหลัง ฉายวางหลัง ยืดตัวขึ้น ยืดตัวขึ้นวางเท้าไขว้ ทีนี้เราจะขยันไปนิดนึงนะไป ต้องเงียบไม่ได้ยินเสียงไป นะ ยืดขึ้น ปั๊บลากเท้าหลังมาประ เอียงทางไหนดูด้วยนะลูกประขึ้น ยืดขึ้นกระทบ วาง ไป มายืดขึ้นกระทุ้งหลัง กระดก ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมอ้าวทีนี้หนูนั่งลง เราจะพูดถึงการใช้มือพักสัก2 นาที
อืม
จะพูดถึงการใช้มือ ใช้มือใช้นิ้วเนี่ยเราจะต้องรู้ จีบคืออะไร ก็บอกจีบ นั่งสบายๆลูกจีบ จีบ จีบไว้ที่ไหนอยู่ตรงไหน
แม่มือหัวแม่มือจรดกับข้อที่หนึ่งของนิ้วชี้
บอกเลย แล้วถึงไหม
นิ้วทั้งสามกรีดออกไป
ดูนะ ดูนะหนูเลยไหม เลยหน่อยไหม
ค่ะ
ถ้าหนูไปบอกเด็กเนี่ยจะหลดอยู่ข้อนี้เขาทำมืออย่างนี้ หนูจะต้องบอกว่าเพื่อความสวยงามสรีระไม่เหมือนกันก็ควรจะยืดไม่งั้นไปเป็นไงเห็นไหมอย่างของเขาเนี่ยเขาได้ที่เลยแล้วโทษนะช่องเขาไม่ได้ว่าง แล้วเขากรีดได้นี่ไง เราเห็นไม่เห็นเลยให้เห็นชัดๆเลยแล้วชูขึ้นลูกชูขึ้นอย่างนี้ให้เห็นชัดๆ เห็นไหมลูกอันนี้จีบอะไร
จีบหงาย
จีบหงาย
อันนี้จีบอะไรหมุน
จีบ
จีบ
มือ
คว่ำ
ความ
จีบคว่ำ อันนี้คือ ม้วนอะไร
ส่ง ม้วนส่งจีบ
ม้วนจีบทรงจีบไว้เป็นสูง มันจะอยู่ในเพลงทั้งหมดเห็นไหมลูกทีนี้ตั้งวง ตั้งวงวงนางอยู่ขนาดไหน
ระดับหางคิ้วอ่ะข้างนี้แล้วกัน
หางคิ้วค่ะ
ฮะ
หางคิ้วค่ะ
เวลาจะตั้งเอาใหม่ วงนี้คือเขาเรียกวงอะไร
วงนะ
วงหน้า วงหน้าเราอยากจะตั้งให้สวย ลากไป ลากปั๊บอย่าเร็วสิ นับในใจไว้ ปั๊บนี่ เราก็จะได้ระดับวงของใคร
วงนาง
วงนางตั้งข้างนี้อีก ตั้งข้างนี้มา อันนี้เฉยไปซะ ลากไป ลากไป ตั้งนี่ไว้ก็จะได้ระดับสองข้างเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่าไหมช่วยกันดูหน่อย
เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันอันนี้จะอยู่ในท่าต่อไปคือ จันทรงกลดที่เราจะรู้จักในเมื่อเราโตขึ้น เห็นไหมลูก ตอนนี้ เอามือวาง สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้ตัวเราแย่คือ พอเวลาหนู อย่างเงี้ยหนูเกร็งข้อมือปั๊บเนี่ยมันจะสั่น มันจะสั่นหนูหย่อน เอาไว้หย่อนตรงเนี้ยเพราะหนูเป็นคนที่นิ้วมือสวยนะแต่พอหนูลำไปนะมีความรู้สึกว่าบางที รู้สึกไหมรู้สึกไหม เพราะเราไปเกร็งตรงนี้
หนาว
เราไปเกร็งตรงนี้ เราก็คิดว่านิ้วอ่อนที่สุดจริงๆเนี่ยเราดันเอาไว้
ข้อมือ
ดันข้อมือเอาไว้นะ แล้วพอเวลาเรารู้สึกเราจะเมื่อยปั๊บนี่ไง การขยับการกลับการอะไรเนี่ยมันจะมีหมดเลยเห็นไหมลูกการกลับอันนี้มันเป็นเพียงเล็กๆน้อยๆที่รู้ว่ากว่าเราจะตั้งไข่มายืนได้เนี่ยมันแสนจะ นั่นแค่ไหนต้องขอบคุณลูกๆนะ
ค่ะ
จะวังไหนวังไหนก็ครูคนเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ขณะนี้หนูอยู่วังศาลายา ใครเคยถามแม่นะคำเนี้ย แม่เล็กอยู่วังไหนนะฉันงงมากเลยอ่ะ แต่ฉันก็ตอบแบบตลกไปว่าเดี๋ยวก่อนตอนเนี้ยครูแม่เนี่ยมาจากวังสวนกุหลาบ อีกท่านหนึ่งมาจากวังเจ้าคุณพระ หม่อมครูมาจากวังบ้านหม้อ แต่ตัวฉันเนี่ยอยู่วังหน้า รวมแล้วคือลูกศิษย์บรมครูทั้งนั้นถึงได้เป็นที่หนึ่งของพวกเรา จำไว้ให้ดีลูกจ้ะ
จ้ะ อ่ะ
ใจมากนะลูกก็คงจะเหนื่อยกันเพราะทิ้งเวลาไว้แยะจ้ะ
ค่ะ ลาค่ะ
นิดๆหน่อยๆนะลูกนะพอที่จะให้ไปเก็บเกี่ยวความรู้นะ
ค่ะหนูไปได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะให้คุณครูไพฑูรย์คุยอะไรสักนิดนึงกับคุณหยอยอ่ะ
อ่า
ไปลุกขึ้นเถอะ
เอาค่ะ
สบายสบายแล้วตอนนี้เรานั่งสบายแล้วลูก
สบายค่ะ
ครับ
ครับคือได้
ครูไพฑูรย์ว่าไง
แม่ครับคือว่าได้เห็นว่าการสาธิตการตั้งไข่ของตั้งไข่ในการเรียนนาฏศิลป์นะครับ
อืมเข้าใจแล้ว อืม
ของแม่เนี่ยโอ้ก็พอสมควร
ยากไหม ยาก
พอ
แต่ว่า ฝึกตั้งไข่ให้ดีแล้วมันก็จะเรียนรำได้ดีใช่ไหมแม่
ใช่
ครับตั้งแต่การ อะไรนะการดัดมือ
การดัดมือดัด
ดัดแข นดัดขาตั้งตัวการลักษณะการลุกขึ้นใช่ไหมครับมาก้าวเท้าเดิน
แขน ใช่ลุกขึ้น เดี๋ยว หนูจะรู้ว่า EP ต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าทำไมเวลาเราคุกเข่าแล้วเนี่ยเราต้องให้มั่น
ครับ อ๋อ
เวลาเราเหยียดจีบไปเนี่ยเราต้องทำยังไง พระกับนางไม่เหมือนกันนะตอนแม่นี่เขาจะตั้งเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
มาจะจงจะนี่ต้องได้ระดับนี้
โอ้แม่ครับ
ครับ
มา
อันนี้เดี๋ยวเราไว้ EP ต่อไปดีกว่าครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ใช่นี่อาจจะบอกว่า ทำไมถึงได้ให้ทำอย่างนี้
ครับ
ครับครับ
แต่เด็กพวกนี้พอเขาเริ่มเป็นครูโตๆแล้วเนี่ย
ครับครับ
เขาจะไม่ค่อยย้อนไปดู
อ๋อ
อดีตไง
อ๋อครับ
ต้องพูดกันเลย
ครับ
แม่ว่าต้องย้อนไปดูเพราะเดี๋ยวนี้เวลาไหว้ครูเนี่ย
ครับ
ไม่ย้อนไปเอาเพลงช้าเพลงเร็วคือสร้อยสนตัดมา
ครับ
อืม
จะไปลำแต่ไม่ได้ว่าใครนะลูก
นะครับครับครับ
ไปลำเต่าเฮ
ครับ
ไม่เห็นความต่างระหว่างพระนาง
โอ้
เพราะลำเหมือนกันหมด
อืม
พระไปยังไงนางไปไงมันไม่เห็นความต่าง ก็ไม่รู้ทำไมมันหายไปอาจจะเป็นเพราะอยากที่จะสมัยใหม่มากแต่แม่ยังสมัยเก่าอยู่ว่าอยากเห็นว่าตอนเราตั้งไข่เนี่ย
ครับ
เราตั้งไข่ไม่ได้เพลงอะไรเราลำยังไง
ครับ ครับ
ต่างกันไหมวงพระวงนางอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรมันจะเป็นสิ่งที่ฝากเอาไว้ลูกนิดๆหน่อยๆถึงว่าหนูจะเคยหัดมาหนูเคยเจอมาแต่ความที่หนูเกรงความที่หนูบอกของง่าย
ครับครับ
แต่ตายได้นะลูก
ครับ
ของง่ายแต่ตายได้
ครับ
ลองหนูไม่คิดจะทำสิพอหนูกระดกไปที่สอนเด็กตะคริวกินรับรองไม่ได้แช่งนะแม่ยังเคยกินเลย
ครับ
เคยตะคริวกินเพราะความเกรง กลัวว่าจะสั่นกลัวว่าจะแย่
ครับ
ก็จะฝากเอาไว้
ครับ
ครูทูลว่าใช้ได้ไหมคะอันนี้ลูก
งั้นเดี๋ยว
เออ
ใช้ได้ไหม
ผมเข้าใจแล้วฮะ EP 1ที่ว่าที่คุณครูตั้งลุกนั่งตั้งไข่
อืม
ผมที่บอกว่าเอ๊ะแรกผมไม่แปลกแต่หลังจากที่ดูได้คุณครูได้อธิบายลุกนั่งตั้งไข่มันเกี่ยวโยงกับทางนาฏศิลป์ไทยไง
ครับ
คุณครูให้ตั้งแต่การนั่ง การ ตั้งเข่าก้าวขึ้นมาการก้าวยังไงถึงจะทรงตัวการยกเท้า
ครับ
นะฮะตลอดจนการใช้มือใช้ไม้ถึงเข้าใจว่าเออมันสำคัญถึงจะต่อไปถึงจะเนี่ยไอ้เนี่ยมันได้การทรงตัวสำคัญใช้
ใช่
ครับ
เอวใช้ไหล่นะท่าที่ครูบอกให้เบื้องต้น
ใช่การใช้เอวการใช้ลีลาต่างๆ
ครับเหล่านี้มันถึงเข้าใจแล้วทีนี้ต่อไปว่าเมื่อกี้คุณแต่ว่ายังไม่ที่เมื่อกี้
ต่อไปเป็น ไงก็คือตั้งไข่มาปุ๊บเนี่ยแม่
เพื่อจะไป
แล้วจะไปต่อยอดอะไร
เพื่อผลสำลิด
ว่าอันที่สองอะไรที่สองอะไรนะ
ผลสำลิดอะไรอะไรอะไรดี
ผล
MP
แม่
สำลิดคือจะเดินเข้าไปสู่ในท่ารำของเพลงอะ
สอง M
อ๋ อ
MP สองใช่ไหมอะไรฮะ
เพลงเบื้องต้น
MP สองใช่ไหม
แล้วจะรู้ว่าเรื่องอะไร
อ่า
ทำไมถึงได้มีคำว่าเพลงช้า
อืม
งั้นก็เดี๋ยวขอเชิญผู้ชมติดตามในชุดต่อไป
ใส่
MP2 EP
MP สอง
ค่ะ
2 ได้นะครับโอเคนะครับ
ครับ
ค่ะแล้วพบกันนะลูกนะ
สำหรับวันนี้ เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณแม่ครับ